ให้เข้าใจตามนี้พอทั้งแนวตั้งและแนวนอนมีไอเดียเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็น System Engineer เนี่ย คุณก็คงจะถามว่า เออ เวลาที่วัดความดังที่ออกมาจากปาก horn เนี่ยจะต้องอ้างอิงความถี่ด้วยไหม มันก็จะมีหลายสำนักนะครับ บางสำนักเนี่ยเขาก็จะพิจารณาจากความถี่ที่อยู่ที่บริเวณจุดตัด crossover เพราะเขามองว่าตรงนั้นเนี่ยคือความถี่ที่ลำโพงเนี่ยที่อยู่ในฝั่งของเสียงแหลมซึ่งอยู่ในปาก horn เนี่ยสามารถทำได้ต่ำที่สุดตามสเปค หรือบางคนอาจจะไปคำนึงถึงบางความถี่อื่นก็ได้ แต่อย่างในกรณีผมครับ ผมขี้เกียจครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากมายขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้มุมกระจายของลำโพงคุณ คุณเอาเครื่องวัด ดี บี มาตั้งครับ แล้วคุณก็บิดตู้เอาครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนเนี่ยที่มันหายไป หก ดี บี ตรงนั้นนะครับ ถือว่าเป็น off axis คือพรมแดนของมุมกระจายเสียง อ่ะ ต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเรื่องของมุมกระจายเนี่ยเข้ามาคิดด้วย ว่าเราจะตั้งลำโพงสูงเท่าไหร่ดี เราควรจะทำอะไรต่อ หลายคนเริ่มนึกออกแล้วครับ หลายคนเริ่มนึกออกแล้ว คุณก็จะต้องมารู้ก่อนไงครับว่า ตัวคนฟังเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วคุณก็ตั้งลำโพงให้มันอยู่ในจุดที่ off axis เนี่ยตกหาเขาพอดีไง ถ้าเกิดว่าเขาหลุดออกไปจาก off axis นั่นแปลว่าอะไร เขาก็จะไม่ได้รับเสียงที่มีความชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้ความถี่ที่เราต้องการจะดูในไอ้ สองจุดห้า เค ขึ้นไปจนถึง สิบ เค เนี่ย มันลดลงไปเกิน หก ดี บี แล้วเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ ใช่ปะ ดังนั้นครับ จุดมุ่งหมายที่เราจะทำเมื่อเราจะแขวนลำโพงขึ้นไปก็คือ อันที่หนึ่งครับ คนฟังหลังสุด หรือว่าตรงพรมแดนพื้นที่ที่คุณต้องการให้เสียงมันไปถึงเนี่ยครับ อยู่ใน off axis แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะบิดตู้ลำโพง ให้มันกลายเป็นว่า ไอ้มนุษย์คนนี้อยู่ on axis ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเราจะเจอเรื่องของเสียงที่มันจะออกไปไกลกว่าเดิมและสร้างความรำคาญให้กับบุคคลข้างนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานนี้นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในห้อง indoor เนี่ย คุณก็จะทำให้เสียงเนี่ยไปสะท้อนกับกำแพง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ พวกความถี่สูงเนี่ยไปสะท้อนกับกำแพงแล้วมันไหลไปไหลมาเด้งไปเด้งมาเนี่ย มันก็จะส่งผลเสียด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นปกติแล้วครับ เราก็จะให้เขาอยู่ที่ off axis ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อยู่ภายในนะ อย่าไปออกไปอยู่ข้างนอก อย่างที่สองครับ บริเวณ on axis ครับ ควรครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ สรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณสามารถแขวนลำโพงหรือติดตั้งลำโพงให้สูงจากพื้นดิน โดยคำนึงถึง สอง ข้อตรงนี้ได้นั่นก็คือคนฟังที่อยู่แถวหลังสุดหรือตรงพรมแดนระยะหวังผลของคุณ ยังอยู่ใน off axis ของมุมกระจาย ซึ่งเกิดจากปากฮอนของเสียงแหลมลำโพง และ on axis ของปากฮอนนั้น ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ นั่นแหละครับคือจุดที่ golden ที่สุดครับ เพราะว่าเราจะเน้นย้ำถึงความชัดเจนของเสียง ซึ่งหลายคนสับสนกับความดังครับ บางครั้งครับคุณไปอยู่ในสถานที่ที่มีความดัง แต่มันไม่ชัดครับ พอมันไม่ชัดคุณทำอย่างไรครับ ถ้าคุณเข้าใจผิดคุณก็เร่งเสียงขึ้น มันก็หอนขึ้นมาง่ายกว่าเดิมนั่นเองครับ โอเค อย่างสุดท้ายเลยครับก็คือว่า เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่ผมคิดกันง่ายๆ ผมมีพื้นดิน ผมมีตัวคน ผมมีลำโพงหนึ่งใบ หรืออาจจะเป็นลำโพง line source หลายใบก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมองว่า line source เนี่ยจะทำงานเสมือนกับเป็นลำโพงหนึ่งใบเนี่ยคุณคิดผิดแล้ว นั่นคืออุดมคตินะครับ ในทางปฏิบัติเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโปรแกรม Simulate เนี่ยก็ให้ถือซะว่ามันเป็นลำโพงใบเดียวก็แล้วกันนะฮะ ก็ให้คิดไปตามนั้น ทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีระยะสูงจากพื้นดิน อยู่ที่ค่า h สูงนี่คือวัดจากขอบบนของลำโพงเลยนะครับ เสียงจะไปได้ไกลโดยที่ยังคงความชัดเจนในจุดที่ยอมรับได้ ไปถึงหูของคนที่ยืนอยู่ ซึ่งมีค่าความสูงประมาณหนึ่ง ค่าเฉลี่ยในที่นี้จะเป็นอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วผมจะชอบคิดเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน โดยระยะหวังผลจากความสูงของการแขวนลำโพงนั้นๆ เราจะให้แทนว่าเป็นค่า D สูตรของผมง่ายมากครับ D เท่ากับ สอง เอช หรือระยะทางที่เสียงสามารถเดินทางไปได้ โดยที่ยังคงความชัดเจนให้อยู่ในจุดที่ยอมรับได้ จะมีค่าเป็น สอง เท่าของความสูงที่วัดจากพื้นดินไปจนถึงขอบบนของตัวมันนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณถามผมว่าผมเอาอะไรมาพิสูจน์ ซึ่งสูตรนี้คำตอบก็คือไม่มีครับ มันคือประสบการณ์ของผมล้วนๆ เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเราแทบจะไม่ได้เอาคุณสมบัติของตู้ลำโพงเข้ามาพิจารณาเลย แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าคุณลองนึกตามผมดู จุดที่ไอ้คนนี้ยืนอยู่ ถ้ามุมกระจายมันส่งมาอยู่ในจุดที่เขา off axis พอดี เขามีความชัดเจนตำแหน่งนี้ น้อยกว่าตำแหน่งตรงนี้ถึง หก ดี บี หก ดี บี สำหรับความชัดเจนหรือ intelligibility ผมถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ คุณแทบจะรู้สึกถึงความแตกต่างเวลาที่คุณเดินจากตรงนี้ค่อยๆเข้ามาที่บริเวณที่เป็น on axis เลยทีเดียวเชียว และถ้าเรานำเอาเรื่องของเสียงรบกวนและการลดทอนเนี่ยมาคิดเพิ่มด้วย คุณก็จะเห็นเลยครับว่าความจริงแล้วเนี่ยไอ้สองเท่าของความสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปรับเปลี่ยนได้ครับ อย่างสองเท่าของความสูงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ผม fix เอาไว้แข็งที่สุดแล้ว ในกรณีที่ผมเนี่ยจะต้องไปทำงานในพื้นที่ที่มีการรบกวนหรือการลดทอนมากห้องที่ก้องมากเช่นโรงยิม หรือว่าไปทำงานบริเวณสี่แยกไฟแดงที่วุ่นวายที่สุดของกรุงเทพมหานคร แต่ถ้าเกิดว่าผมไปทำงานกลางทุ่งนาครับ กลางแจ้งเลยครับ แต่ว่าแทบไม่มีเสียงรบกวนเลยนานๆทีเนี่ยครับ จะมีเครื่องบินบินผ่านเบาๆสักทีหนึ่ง ผมอาจจะขยายครับ ค่า D ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เท่าของความสูงในการแขวนลำโพงก็ได้ สูตรตรงนี้ครับเป็นแค่การคาดคะเนจากประสบการณ์เท่านั้น แต่เท่าที่ผมใช้รวมไปจนถึงอุปกรณ์ที่ผมได้มีโอกาสไปจับและปรับแต่งและติดตั้ง D เท่ากับ สอง เอช ถือว่าโอเค เป็นอะไรที่เข้มงวดที่สุดที่ผมจะยอมปล่อยแล้วครับ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปครับ ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะนำอุปกรณ์เครื่องมือวัดอย่างละเอียดไปวัดและปรับจูนหน้างานได้ หรือลำโพงของคุณสามารถ simulate ขึ้นมาด้วยซอฟต์แวร์ได้ คุณอย่าใช้ D เท่ากับ สอง เอช นะครับ อย่าใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันคือการคาดคะเนย้ำอีกครั้งนะครับ มันคือการคาดคะเนจากประสบการณ์ที่ผมมี เท่านั้น ทีนี้ครับ อย่างสุดท้ายละ สมมุติว่าเราติดตั้งลำโพงอย่างเหมาะสมแล้ว และตรงนี้ยังเป็นจุดบอดอยู่ ทำอย่างไร อ๋อ ก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็ติดตั้งลำโพง front fill ลงไปไงครับ ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ถัดไปครับ สมมุติว่าอีกคนดูเนี่ย อีกคนหนึ่งมันไปอยู่ตรงนี้ครับ คุณก็ติดตั้งตู้ลำโพงเพิ่มครับ เป็น delay หรือ distribute นั่นเอง เห็นความเชื่อมโยงเห็นตรรกะในการติดตั้งระบบแล้วใช่ไหมครับ และก่อนที่วิดีโอบล็อกตอนนี้จะจบลง คุณก็จะเห็นว่าผมเสียงแหบแล้วใช่ไหมครับ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราถ่ายกันมา สาม ชั่วโมงกว่าละ คืออย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนณขณะนี้จะมีคำถามอยู่ในหัว นั่นก็คือเราสามารถแขวนตู้ลำโพงได้สูงตามที่เราต้องการเลยเหรอ คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ อย่างที่หนึ่งครับ ถึงแม้ว่าผมจะบอกคุณว่า ตู้ลำโพงส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตู้สำเร็จจากผู้ผลิตที่ได้รับการยอมรับ มันมักจะดังอยู่แล้ว และส่วนใหญ่เราเปิดได้ไม่เต็มกำลังหรอกครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหอนก่อน หรือไม่อย่างนั้นคนที่อยู่แถวหน้าจะหูแตกก่อน ถ้าเกิดคุณไม่ยกมันสูงอยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ไม่ได้หมายความว่าตู้ลำโพงมันจะดังตามที่คุณต้องการตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยกตู้ลำโพงสูงเกินไปเพื่อให้มันครอบคลุมไปในระยะที่กว้างมากขึ้น แต่มันอาจจะทำให้ความดังโดยรวมตลอดย่านความถี่ น้อยลงจนไม่เหมาะสมกับงานของคุณได้ครับ นี่ยังไม่รวมถึง safety factor ที่ว่าถ้าเกิดคุณตั้งสูงขึ้นไปเนี่ย ถังน้ำถ่วงเอยถุงทรายเอยหรือว่าตัวค้ำยันต่างๆของคุณเอยมันก็ต้องแข็งแรงมากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดคุณไปอยู่ในที่ที่เป็น outdoor เป็นสถานที่กลางแจ้งโดนลมพัดตลอดเวลา และถ้าเกิดว่าพวงของคุณเนี่ยมันมีลำโพงมากกว่า หนึ่ง ใบก็คือเป็นพวก line source หรือว่าเป็น point source ที่ห้อยกับเป็นพวงใหญ่ๆ โล้ไปตามลมโอกาสที่มันจะชิบหายเป็นอุบัติเหตุมีคนตายห่าขึ้นมา ก็สูงด้วยถูกไหมครับ ยังไม่รวมถึงเวลาที่คุณไปทำงานในห้องปิดครับ ไม่ว่าจะเป็นหอประชุมโรงละครหรืออะไรก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วครับ ระยะความสูงเนี่ยจากพื้นถึงเพดานเนี่ยมันมักจะไม่เกิน สิบสอง เมตรอยู่แล้ว ดังนั้นครับคุณจะไม่มีทางตั้งความสูงหรือติดตั้งให้มันอยู่สูงตามที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน และในห้องที่เป็นห้องปิดนั่นแหละครับ มักจะมีเสียงก้อง เราจะรู้กันอยู่แล้วครับว่า ถ้าเกิดว่าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ใกล้กับหูคนฟัง เสียงจะชัดเจนที่สุด แน่นอนครับ เมื่อคุณยกตู้ให้สูงขึ้น มันก็จะทำให้แถวหลังได้ยินความชัดเจนของเสียงมากขึ้นเชกเช่นแบบเดียวกันกับ outdoor แต่ว่าถ้าเกิดมันสูงเกินไป ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดเสียงนั่นก็คือลำโพงกับหูของเรา มันก็จะห่างออกไปด้วย และมันจะถูกหักล้างจากการสะท้อนอันแทบจะไม่รู้จบของห้องนั่นเองครับ ส่วน High Frequency Air Loss เนี่ยก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าพอคุณยกตู้ลำโพงสูงปุ๊บ ระยะทางใช่ไหมครับ มันก็ห่างมากขึ้นจากหูเรา ดังนั้นครับความถี่สูงก็จะถูกลดทอนลงในอากาศด้วยเมื่อคุณไปทำงานในสถานที่ที่มีการปรับอากาศ หรือทำงานในสถานที่ที่มีอากาศแห้งนั่นเองครับ บางครั้งคุณอาจจะคิดว่า โอ้ เดี๋ยวฉันเร่ง อี คิว สู้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าพอฉันยกตู้หรือแขวนตู้สูงเนี่ย ตัวคนก็แทบจะไม่ซับเสียงแหลมอยู่แล้ว ฉันก็แค่รับมือกับ High Frequency Air Loss ผมก็บอกตามตรงเลยครับว่ามันก็ใช่ครับ คุณคิดอย่างนั้นก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เร่ง อี คิว สู้เนี่ย มันก็ช่วยแก้ปัญหาได้ แต่ก็มีบางครั้งเช่นเดียวกันครับ ที่เรายกตู้ลำโพงหรือแขวนตู้ลำโพงสูงจนเกินไป จนตู้ลำโพงไม่สามารถที่จะเพิ่มความดังในความถี่สูงหรือเสียงแหลมขึ้นมาได้อีก ไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยของอุปกรณ์ และเหตุผลสุดท้ายก็คือถ้าคุณแขวนมันขึ้นไปสูงเท่าไหร่ โอกาสที่ด้านหน้าจะมีจุดบอดเพิ่มขึ้นก็สูงมากครับ นั่นเป็นเพราะว่ามุมกระจายเสียงแนวตั้งของลำโพงคุณมีจำกัดนั่นเอง ถ้าคุณต้องการให้มันเดินทางไปได้ไกล ครอบคลุมพื้นที่ตามที่คุณต้องการ ด้านหน้าก็จะบอดมากขึ้นตามไปด้วยคุณก็ต้องใส่ front fill แล้วก็เปิดดังขึ้นมันไม่ make sense เท่าไหร่ครับ แต่การที่คุณบอกว่าคุณมี line source ซึ่งสามารถปรับมุมทิวของแต่ละใบได้ค่อนข้างยืดหยุ่น คุณจะทำเป็น J curve C curve อะไรของคุณ หรือคุณอาจจะมี point source ที่ออกแบบมาเพื่อแขวนกันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ ๆ โดยเฉพาะ มีเฟรมให้มันสามารถ tilt pan ได้แทบจะอิสระจากกัน มันก็ยังต้องใช้ front fill อยู่ดีครับ เพียงแค่ว่ามันก็จะจัดการได้ง่ายกว่าการที่คุณจะเอาตู้ลำโพงปักขาทั่วไป ขัน eye bolt ลงไป แล้วก็ห้อยสลิงตามปกตินั่นเอง พูดกันง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถ simulate ลำโพงของคุณได้เพราะรุ่นที่คุณซื้อมาใช้มันไม่มี option นี้ และคุณไม่มีเวลาที่จะไปปรับจูนอย่างละเอียด ไม่ว่าคุณจะ pan ซ้ายขวา ทิ้วก้มหน้าเงยหน้า หรือว่าคุณจะแขวนให้สูงขึ้นต่ำลง หรือจะเพิ่มตู้ลำโพงขึ้นไปในพวงอะไรอย่างนี้ ผมแนะนำเลยครับว่าให้เตรียมตู้ลำโพงไปเยอะกว่าปกติหน่อยก็ดีครับ เพราะบางครั้งครับคุณอาจจะต้องตั้งตู้ delay หรือว่าอาจจะต้องตั้ง distribute อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดครับ ทั้งในตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง และ สี่ร้อยห้าสิบสาม เป็นเพียงการคาดคะเนโดยอาศัยปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรบกวน เป็นการหักล้างหรือลดทอน รวมไปจนถึงมุมกระจายของลำโพงออกมาเป็น D เท่ากับ สอง เอช นั่นเองนำไปใช้ได้ครับ แต่ก็ปรับเปลี่ยนหน่อยก็แล้วกันให้เหมาะสม แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าสิ่งที่ผมพูดมาในวิดีโอบล็อกทั้งสองตอนนี้ มันมีแต่ความเลื่อนลอย ซึ่งผมก็รู้สึกเหมือนกัน ตอนแรกผมก็เลยไม่คิดว่าจะพูดเรื่องนี้ ก็อย่าเอาไปทำครับ และสุดท้ายเลยครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนไป survey สถานที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาระบบเข้าไปให้บริการลูกค้านะครับ ไปดูเลยครับว่ามีเสียงรบกวนอะไรบ้าง มีการลดทอนอย่างไรบ้าง สถานที่ก้องไหม มีเรื่องของ High Frequency Air Loss เนี่ยในสถานที่ตรงนั้น เช่นความชื้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แล้วก็เรื่องของระยะด้วยว่าโอเคขอบเขต หรือว่าพื้นที่ที่คุณต้องการให้ลำโพงของคุณเนี่ยส่งเสียงไปถึงมีเท่าไหร่ เพื่อที่คุณจะได้กำหนดปริมาณของตู้ลำโพงให้ได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ อย่าไปลุ้นเอาหน้างานใช้ความเคยชินว่าอุ้ยระบบของฉันมันดัง เดี๋ยวไปถึงมันก็ดังเอง เพราะว่าผมเคยมีโอกาสไปร่วมงานกับ sub หรือ provider ที่คิดแบบนี้ ไม่มีการเตรียมอะไรมาก่อนล่วงหน้าคิดแค่อย่างเดียวว่างาน site นี้ใช้แค่นี้พอชิบหายกันมานักต่อนักแล้วครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอบล็อกตอนหน้า สวัสดีครับ